สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเห็ดตะอ่อนซ้อนบ่โอ้ยไปยามใดก็บ่เสียใจเด้อพี่น้องเด้อล้างเห็ดก่อนพี่น้องเอ้ยเก็บมาแล้วก็ต้องล้างละจ้าทำความสะอาดนะจ้าเนาะได้ประมาณเอ่อหนึ่งโลกับอีกสามสามขีดแม่พี่น้องหนึ่งโลสามขีดจ้ามื้อนั้นไปได้หนึ่งโลแปดขีดอืมมื้อนี้ได้ <coughs> หน่อยบ่หลายมื้อนี้ก็ก็ได้โลอยู่พี่น้องเอ้ยอืมพอได้กินอยู่จ้าฮัลโหล Hey hey
Hi.
I have I have something for you. Come look.
Oh my God.
<laughs> Ida.
I don't want look. I don't want look that loud. Oj!
<laughs>
Wow. Have you been out today?
Yeah, today, yes. Just just come about uh, thirty minutes.
Where you went?
In in Kula.
Yeah.
Mm. Then I say, ah, okay.
Ah.
Then I have Canterville for Ida. Bring for Vilia and Liu.
Oh, very nice.
<laughs>
Very nice. Oh. Oh. Jag hänger liv bort det på fem veckor.
Make coffee for your sister, darling.
Mm.
I'm sorry, I make I clean Canterville.
Can I take some water?
Yeah. เบิ่งพี่น้องหน่อยบ่หลายโอ้ยตะอ่อนซ้อนนะจ้าเบิ่งดอกน้อยดอกใหญ่สะสมกันไปเนาะ พี่น้องเนาะ
You want some coffee, Jimmy?
I I clean Canterville. ต้องล้างหลายๆน้ำเด้อพี่น้องจ้าอืมวิธีการล้างแคนตาเวลนี่ต้องล้างหลายๆน้ำแล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าเฮานี่ล่ะพี่น้องคันผู้ใดมีวิธีล้างเห็ดนี่ก็บอกแหน่เด้อจ้าวิธีการล้างเห็ดที่ดีที่สุด
Ja, precis. Då går jag så här.
Ja, det är inte mycket kvar. Så nu gick jag en timme tidigare så diskade jag några mycket. Så det är inte det, men det är ju fyra förskolor. Och det är vägg och det är det och det är det. Det är inte vad vi över. Det är tragiskt.
เออล้าง <coughs> ล้างจักสามสี่น้ำเด้อพี่น้อง สิได้สะอาดนะจ๊ะเนาะทรายก็สิบ่ค่อยมี อื้อพี่น้อง
Jag
อืม
Nej, det var som de.
สิล้างไปซะก่อนนะจ๊ะเนาะ พอเอ่อซาวเอาขี้ดินออกแล้วนั่นจั่งสิเอาแป้งข้าวเจ้านะจ๊ะ <coughs> แช่น้ำกับเห็ดไว้ประมาณจักสิบนาที ดินก็สิออก
Men det var ju både.
ออกดีที่สุดเลยจ้ะพี่น้องจ๋าลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิขอตัวท่านผู้ชมไปล้างเห็ดก่อนเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจอยากให้พี่น้องเห็นว่าได้น้อยได้หลายส่ำใดตะออนซอนพู้นน่ะพี่น้องเอ๋ย ไปแล้วเด้อจ้า